หรือว่า กองไฟนี้มีคน คนไหน ก่อไว้ ซึ่งผมมาผมไม่เจอใครนะ ไฟยังติดอยู่ทุกคนเหมือนจะเพิ่งก่อไม่นานด้วยซ้ำนะ ไฟยังติดอยู่เลย ใครวะ
ว่าใครมาเอะอะโวยวาย
ใครวะทุกคน เฮ้ยเป็นที่พักนี่ว่า พี่เจอไหมอ่ะ เป็นที่พักนี่
เจ้าไอ้หนุ่มเป็นใคร หาใคร
นะผมมาหาตามหาคนนะเจอคนมาที่นี่มั้งเปล่า
อะไรของพวกเองวะ
นะก่อไฟไว้เหรอ
ใช่ข้าก็
วันที่ผ่านมาแล้วครับนะ
ใช่
เดินไปทางไหนครับนะ
ข้า ไม่ทันได้มองหรอกแต่ข้าก็สังเกตนะ ก็น่าจะเดินไปข้างหน้านั้น
อ๋อ เป็นสองคนใช่ไหมผู้หญิงใช่ไหมนะ
สองคนเลยผู้หญิงสองคน
สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยนะครับผม ตอนนี้ผมก็อยู่ในป่าทุกคนนะ ซึ่งผมกำลังเดิน ทางมาที่ที่แบบผมเคยพา ดวงฤดีมา แล้วก็ตอนนี้ผมเดินมาไกลพอสมควรแล้ว แต่ยังไม่เจอร่องรอยของดวงฤดีกับแม่นางนะ ซึ่งตอนนี้ผมคิดว่าเขาน่าจะอยู่ในป่าแหละ นะ ถ้าผู้นำเมืองลับแลขับไล่ออกมาจากเมืองจริงๆก็คงอยู่ในป่าเพราะว่า เขาก็ไม่กล้าไปที่หมู่บ้านของผม แล้วก็ไม่กล้าที่จะ ไปแบบ โดยที่ผมไม่รู้เงี้ย เขาเลยออกไปอยู่ในป่าหนีออกไปในป่าหรือเปล่า หรือ เขา กลับไปที่บ้านเก่าเขาหรือเปล่าที่เขาเคยอยู่กันทุกคน ซึ่งผมเองก็ยังไม่แน่ใจทุกคนนะกำลังเดินตามหาเรื่อยๆทุกคนซึ่งผมมั่นใจว่านางสามารถเอาตัวรอดได้ นางสามารถที่จะพึ่งพาตัวเองหรือว่า สองคนแม่ลูกสามารถที่จะเอาชีวิตรอดในป่าได้ เพราะผมคิดว่าพวกเขา ไม่ใช่แบบคนอ่อนแอนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะ เดินตามหาเรื่อยๆทุกคนนะแล้วก็ จะคอย อัปเดตเรื่องราวชีวิตของนางให้พี่ FC ได้ทราบนะทุกคนผมมั่นใจว่านางปลอดภัยผมมั่นใจว่านางต้องเอาชีวิตรอดออกจาก เหตุการณ์แบบนี้ให้ได้ทุกคนนะไปฝากพี่ FC กดไลค์กดแชร์ดีครับผม ส่วนมากนี่เป็นพวกป่าไผ่ซะมากกว่าพี่ FC เป็นพวกป่าไผ่ซะมากกว่าเป็นไผ่นวลแล้วก็ไผ่ลวก ผมไม่ได้ยินเสียงใครคุยกันเลย ต้องระวังให้ดีทุกคนเดินป่าแบบนี้ต้องระวังพวก แมลงที่มันอยู่ตามพื้นแตนผึ้งหรือ พวกสัตว์เลื้อยคลานนะงู ตะขาบแมงป่องอากาศที่มันชื้นๆแบบเนี้ยมันชอบอยู่นะ ช่วงนี้ก็ฝนตกเกือบทุกวันเลยพี่ FC มันทำให้ป่านี้มันจะชื้นๆนะทุกคน เฮ้ย พี่ ที่พักเก่าเหรอวะ มันเป็นที่พักเก่าใครสักคนนะพี่ นี่นะ มีไม้เรียงๆกันอยู่ทุกคนเจอปะ ที่พักเก่าใครหรือเปล่าวะ ดูทุกคน มันเป็นที่พักเก่าทุกคนมีไม้เรียงๆไว้ทุกคนเจอปะ ยุงก็ถือว่าเยอะมากๆนะ เฮ้ยทุกคน ข้างหน้ามี ไม้อีกหนึ่งจุดนะว่า มีสายน้ำทุกคนมีสายน้ำไหลผ่านเจอไหม มีสายน้ำไหลผ่านพี่ สายน้ำไหลผ่านนะทุกคน แสดงว่าตรงนี้เป็นจุดที่สามารถ ดำรงชีวิตได้ดิ แต่น้ำออกเขียวขาวทุกคน เสียงใครเหยียบกอไม้แล้ววะ ได้ยินไหม มีน้ำไหลผ่านแสดงว่าต้องมีพวกสัตว์ หรือ คนอาศัยอยู่ได้ เขาตัดไม้ไว้ทำไมอ่ะ จะสร้างที่พักหรือเปล่า สร้างที่พักหรือเปล่าผมไม่รู้นะแต่ว่า ผมพยายามหาดูว่า แถวนี้มีอะไร อาศัยอยู่ไหม หรือจะเป็น สองแม่ลูก มาที่นี่หรือเปล่า ทำไมป่าที่นี่มันดู เงียบสงบ โคตรเงียบเลย เงียบมากเลยพี่ พี่ซีครับ ผมได้ยินเหมือนมี การตัดไม้ บนยอดเขาฝั่งนู้นนะ อุ๊ย เสียงไม้หักเลยพี่ เสียงไม้หักนะ มีการตัดไม้ด้านหน้าฝั่งนู้นนะทุกคน พวกนายพรานหรือเปล่า มีควันไฟลอยมานี่ว่าทุกคน ควันไฟลอยมาจากไหนวะ ขาวจั๊วเลยทุกคน ไม่รู้ว่าควันไฟลอยมาจากไหน ต้องขอตามหาก่อนนะ อาจจะตามควันไฟไป เผื่อเจอต้นตอของคนที่อยู่แถวนี้ก็ได้ ไปทุกคน ขอเร่งฝีเท้ากันนะทุกคนนะ ทุกคนครับ ผมเดินมาได้พักหนึ่งนะ ผมมาเจอกองไฟทุกคนใช่ไหม ซึ่งผมเองก็ไม่รู้ว่า ใครเป็นคนก่อหรือว่า กองไฟนี้มีคน คนไหน ก่อไว้ ซึ่งผมมาผมไม่เจอใครนะ ตรงนี้ไม่เจอใครเลยทุกคน เจอเพียงกองไฟกองอยู่ที่ติดอยู่แต่ว่า หรือว่าคนที่ก่อไฟหนีไปแล้ว ก่อไฟทิ้งไว้เหรอแล้วเขาก็ไปเหรอทุกคน ใครเป็นคนก่อไว้อะ ไฟยังติดอยู่ทุกคนเหมือนจะเพิ่งก่อไม่นานด้วยซ้ำนะ ไฟยังติดอยู่เลย หรือว่าเขากำลังแอบซุ่มดูผมอยู่หรือเปล่า เนี่ยไฟยังติดอยู่เลยทุกคน หรือเป็นพวกนายพรานหรือเปล่า ก่อไฟไว้ก็ ออกไปล่าสัตว์หรือเปล่า เพื่อมีไฟก็ดีอย่างทุกคนนะ ช่วยยุงได้เยอะ ช่วยป้องกันยุงได้เยอะเลย แล้วก็อย่างปลอดภัยจากพวกสัตว์เลื้อยคลานด้วย ไม่รู้ใครก่อไว้ แต่ผมขอเติมไว้นะ เผื่อผมจะใช้ตรงนี้ในการนั่งพักก่อนแป๊บหนึ่ง เพราะเดินมาได้พักหนึ่งนะ แต่ไม่เจอวี่แววของสองแม่ลูกเลย เห็นเพียงกองไฟกองนี้ทุกคน เผื่อคนที่ก่อไว้จะเป็นคนที่หวังดีกับเราก็ได้ แต่ผมสงสัยว่าใครก่อไว้แค่นั้นทุกคน อยากรู้จริงว่าใครก่อไว้ แล้วตัวเจ้าของตัวคนก่อไม่อยู่ทุกคน ไม่รู้ไปไหนนะ ทุกคนครับ ขอนั่งพักแล้วก็ดูกองไฟนี้ก่อนว่าจะมีเจ้าของเขากลับมาหรือเปล่านะ อยากรู้เหมือนกันว่าเป็นใคร ทำไมถึงอยู่มาก่อไฟไว้ แล้วก็เป็นคนที่อยู่อาศัยอยู่ในป่าหรือเปล่า สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหม สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหม สวัสดีครับ เฮ้ย เสียงอะไรวะ เฮ้ย พี่ๆ ใครวะ ใครวะทุกคน เฮ้ย เป็นที่พักนี่หว่า พี่เจอไหมอะ เป็นที่พักนี่
เจ้า ไอ้หนุ่ม เป็นใคร หาใคร
น้า ผมมาตามหาคนนะ น้าเจอคนมาที่นี่บ้างเปล่า
อะไรของพวกเอ็งวะ
น้าก่อไฟไว้เหรอ
ใช่ ข้าก่อไว้
ทำไมน้าก่อห่างอะ ทำไมถึงก่อไว้ตรงนู้นเลยอะ
เดี๋ยวข้าก็กลับไปตรงนั้น วันนี้ข้ามาหาของข้า
อ๋อ ก็คือน้าพักอยู่ที่นี่เหรอ
ใช่
อ๋อ นี่เสื้อผ้าน้าตากไว้เหรอน้า
เออ เออ ของข้าเอง
มันเปียกเหรอ ฝนตกน้าไม่เอาไปผึ่งไฟอะ
ข้าก่อไฟ ตรงนี้ก่อนไง
ทำไมนะก่อไฟเยอะอย่างนู้นก็กองนี้ก็กองหนึ่งอะ
ข้าป้องกันพวกสัตว์ป่าด้วยไง
อ๋อแล้วนะ แถวนี้มีพวกคนเดินป่าบ้างไหมเป็นผู้หญิงสองคนเจอบ้างไหม
คนเดินป่า ส่วนมากข้าเจอนะ
น้าเจอที่เป็นผู้หญิงสองคนไหมเดินมาทางนี้บ้างไหมน้าเจอไหม
เดี๋ยวข้าขอนึกดูก่อนว่า เมื่อวันสองวันเนี่ยข้ารู้สึกว่าเหมือนจะมีคนมานะ
วันสองวันที่ผ่านมาแหละครับน้า
ใช่
เดินไปทางไหนครับน้า
ข้า ไม่ทันได้มองหรอกแต่ข้าก็สังเกตนะ ว่าน่าจะเดินไปข้างหน้านั้น
อ๋อ เป็นสองคนใช่ไหมผู้หญิงใช่ไหมนะ
สองคนเลยผู้หญิงสองคน
อืม เป็นที่น้าบอกอะ
ผู้หญิงสองคนข้าจำได้ ละผู้หญิงสองคน
นะครับ แล้วเขาได้น้าได้พูดคุยกับเขาไหม
ข้าไม่ทันได้คุยกับเขาหรอกข้ารู้ เขาก็เหมือนว่าจะกลัวกลัวเขาก็เลยรีบออกจากตรงนี้ไป
อ๋อ อืม
ไม่ใช่ว่าเขากลัวฝ่ายเดียวนะข้าก็กลัวว่าจะเป็นแบบพวกผีสาวอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ก็พวก
มาหลอกข้า
น้าเคยเจอไหมพวกสมิงพี่สาวเคยเจอไหม
ข้าเจอแต่ข้าก็ต้อง ออกห่างจากพวกมัน
แสดงว่าน้าจิตแข็งนะเนี่ย ถึงกล้าอยู่คนนี้คนเดียวใช่ไหมน้าถึงกล้าอยู่คนเดียวไม่กลัวมั้งเหรอนะ
ข้าเจอมาเยอะข้าก็ปล่อยมันไป
ผมมาตามกลิ่นควันไฟมาเอ้ย มาเจอน้าที่นี่เฉยเลยก็เอ้ยน้าอยู่คนเดียวก็ตกใจเหมือนกัน
แล้วเจ้าเป็นอะไรกับเขาสองคนนั้นนะ เราถึงมาตามหาเขา
เขาเป็นคนรักของผมครับนะคนรู้จักผมด้วย
เป็นคนรักเจ้าแล้วเจ้าปล่อยให้เขามาอยู่แบบนี้ได้ยังไงไอ้หนุ่ม
มันเกิดเรื่องแบบไม่คาดคิดครับนะ
เจ้าก็ต้องรีบไปตามหาแล้วแหละถ้าเจ้าปล่อยไว้อย่างนี้ มันไม่ดีต่อเจ้าแน่ๆ
ใช่ครับนะผมมาพยายามตามหาพยายามหาทุกที่แต่ผม ยังไม่เจอว่าเขาจะอยู่ในป่าเลยครับนะผมก็เป็นห่วงไม่เบาไม่แพ้เลยครับนะ
ข้าว่านะ ถ้ามันไม่มีหนทางที่จะไปเส้นทางที่ตรงนี้ เดี๋ยวมันก็วนกลับมาที่ตรงนี้ ข้าสันนิษฐานนะ แต่ไม่รู้ว่า จะเป็นไปแบบที่ข้าพูดหรือเปล่า
ครับนะเดี๋ยวผมก็เดินไปตามหาต่อครับผมไม่รบกวนน้านะครับนะ
เจ้าก็ลองเดินไปตามทางนี้ดู
ทางไหนครับนะ
ทางข้างบนเนี่ยเพราะวันนั้นข้าเห็นเหมือนข้าเห็นนะเหมือนจะเดินไปข้างบน
ทางบน ออกไปข้างบนตามนี้ครับนะ
ใช่
ขอบคุณมากครับนะน้าอยู่คนเดียวนะก็ดูแลตัวเองครับนะระวังระวังนะ
ไม่ต้องเป็นห่วงข้ารีบตามไปหา คนรักของเจ้าเถอะไอ้หนุ่ม เดี๋ยวมันจะเกิดเรื่องไม่ดีเอา
ครับนะ งั้นผมลาครับนะ
โอเค
นะก่อไฟสองกอง
ไปเจอกันนะไอ้หนุ่ม
ครับ
ข้าช่วยเจ้าได้เพียงเท่านี้แหละ
ก่อไฟสองกองข้างล่างกองหนึ่ง มีกองหนึ่ง ผมได้กลิ่นควันไฟเลยตามกลิ่นควันไฟมาเจอคุณน้าเลยคุณน้า ไปทางนี้ใช่ไหมนะเดินทางตรงนี้ต่อใช่ไหมครับ
ไอ้หนุ่มมันขึ้นตรงนี้ ไปเลย
ทุกคนนะบอกแบบนี้ทุกคนนะเพราะว่า จะเป็นทางที่สองแม่ลูกเดินไปคือดวงดีกับแม่นาง ไปทางนี้ทุกคนซึ่งผมคิดว่า คุณน้าเองไม่น่าจะโกหกผมนะเพราะว่าดูจากคำพูดคำจาเขาหรือว่าการที่เขาก่อไฟแล้วเขาไม่กลัวไฟก็แปลว่าเขาไม่ใช่สมิงละ แต่ ผมต้องคิดอีกอย่างนึงคือเป็นพวก มิจฉาชีพหรือเปล่าที่ต้องอยู่ในป่าเป็นพวกโจรป่าหรือเปล่า อาจจะพูดดีกับเราแต่ว่า อาจจะคิดว่าเห็นมาเราผมมาตัวเปล่าเลยคิดว่าผมไม่มีของไม่อยากจะทำอะไรผมหรือเปล่า
มีอะไรก็กลับมาให้ข้าช่วยได้นะไอ้หนุ่ม
อ๋อครับน้าได้ครับถ้ามีอะไรรบกวนผมรบกวนน้านะครับ
อืม
ไปทุกคน ผมควรเดินไปตามหา ดวงฤดีกับแม่นางต่อซึ่งวันนี้ก็ถือว่าผมคืบหน้าอย่างหนึ่งคือคุณน้าที่อยู่ในป่าบอกว่าเจอ สองแม่ลูกเดินผ่านไปทางนู้นทุกคน ซึ่งข้างหน้าไปต่อได้อีกไม่ไกลก็จะเป็นทางตัน ผมคิดว่าก็เป็นสิ่งที่ดี ผมได้ไปเจอดวงฤดีกับแม่นางนะทุกคนนะ ไปทุกคนเดินทางต่อครับผม